I know who you came here to see. If you a freak, then you come on with me.
เวลาสิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ดเราจะเริ่มแล้วนะครับ เราอาจจะทำถึงแค่สองชั่วโมงเนาะ แล้วก็ไปกินข้าวแล้วค่อยกลับมาทำตอนเย็นอีก วันนี้เราจะทำชิวๆ เราแค่อยากจะมาให้ดูนะครับว่า Uber เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รายได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เริ่มกี่โมงก็ได้ ขี้เกียจก็ไม่ต้องทำ แต่แนะนำให้ทำดีกว่าขี้เกียจนะครับ <laughs> ไม่ต้องขี้เกียจแบบเรานะ ช่วงนี้เป็นโควิดนะครับผม มันก็จะให้เราแบบเช็คว่า เอ้ยต้องใส่แมสนะอะไรนู่นนี่นั่น เพื่อความปลอดภัยนะฮะ นี่พอมันอันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้กำลังหาอยู่ วันนี้เรามาทำโซนบอนไดนะครับ เป็นโซนที่คูณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม ก็คือถ้าสมมุติเราได้ สิบ ดอลใช่ไหมต่อใบเนี่ย มันก็จะคูณให้เราอีก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม เป็นโปรโมชั่นนะ ในช่วงนั้นๆนั่นเอง เรายังไม่ได้เริ่มทำเลย ศูนย์ดอลอยู่ เพิ่งเริ่ม ไม่รู้ว่าวันนี้จะยุ่งหรือเปล่านะ เฮ้ย มาแล้ว
กี่ดอน
สองใบ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสิบเจ็ด
เฮ้ยรับเลย
โอเค กดรับเลย แล้วมันก็จะบอกว่ารับที่ไหนไปส่งที่ไหนนะครับ กดรับจุ๊บ
Head to your pickup at Monty's Sandwich Shop.
โอเค สีเขียวนี่คือจุดที่เราจะต้องไปรับ เราไปรับที่หนึ่งก่อน รู้ใช่ไหมว่าไปเอาที่ไหนอะ
นี่ไง sandwich shop
โอเค ตามนั้น เดี๋ยวเจอกัน
Bye.
นี่อาหารก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นร้านอะไรคะ
แซนด์วิช
แซนด์วิชใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปร้านที่สองกันต่อดีกว่า ร้านที่สอง ชื่อ อันนี้นะฮะ ชื่อร้านก็จะอยู่ตรงนี้ Bit Coffee นะครับผม แล้วก็สถานที่ของร้านนะครับผม เขาก็จะโน้ตมาเลยว่าให้ไปรับใน shop นะ แล้วก็อันนี้ชื่อลูกค้านะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเลขของใบออเดอร์อะไรประมาณนี้ ค่อนข้าง simple Bit Cafe น่าอยู่ตรงนั้น โอเค ไปเอาของก่อน Hi there. I pick up Uber for Anna. Yes. Thank you. Thank you. Bye. โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาสองออเดอร์แล้วนะครับ พอเราพร้อมเนี่ย เราก็ไปที่ start delivery นะครับผม กดปุ๊บ เขาก็จะหาที่อยู่บ้านลูกค้าให้เราเลย ซึ่งเราไปรับมาสองใบใช่ไหมฮะ เราก็จะต้องไปสองที่นี่ไง มันก็จะระบุมาให้เราเลยนะ อัตโนมัติมาก คือเราไม่ต้องมาจัดว่าบ้านไหนใกล้กว่ากัน บ้านไหนไกลกว่ากันอะไรอย่างนี้นะครับผม บ้านหลังแรกนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโล ไปส่งของจอชก่อนนะครับผม ซึ่งจอชก็เป็นใบแรก โอเค ป่ะ เริ่มต้นไปส่งกัน อันนี้เวลาเราหา บ้านนะครับผมก็จะหาแบบนี้นะสามสิบเจ็ด ขีดสามสิบเก้า แล้วก็ขึ้นไปด้านบน อันนี้ผมเอาออเดอร์แรกมาส่งนะครับผม
New message from Joshua, Unit forty-two.
อะไร Thanks so much. Have a good day.
Thank you, bro. Cheers.
Thank you. โอเค ไปที่สอง <sighs> ประเทศเนี่ย เอาตรงๆนะ ข้อเสียของมันคือแบบ มันมีเนินเขาเนี่ย มีดอยเนี่ยเยอะมาก บางทีอ่ะเราใช้รถยนต์ส่งใช่ไหม ก็ต้องหาที่จอดก่อน บางที่เดินแบบ สามสี่ร้อยเมตรอะไรเงี้ย โอ้โห โคตรเหนื่อยเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ ก็มากดที่ ส่งเรียบร้อย เราก็จะได้เงินเป็นที่เรียบร้อย
Head to your die.
อีกใบหนึ่งมานะ คือสองที่เหมือนกัน แค่สิบหกดอลกว่า มันก็จะประมาณนี้นะ มันไม่ได้แบบได้ยี่สิบดอลตลอดนะครับผม บางทีถ้าโชคดี ได้สองบ้านสามสิบกว่าดอลเลยก็มีนะฮะ แต่ส่วนมากก็จะประมาณสิบกว่าดอลสิบเจ็ด สิบแปดดอล ประมาณนั้นนะครับ เหนื่อย โอเค เราไปรับของกันต่อดีกว่า ครับผม ไป let's go คือเมื่อกี้นะครับ ผมเนี่ยไปจอดที่ที่มันบอกว่าจอดไม่ได้ไง เนี่ยเวลาแบบทำ Uber อ่ะส่งรถยนต์นะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องพวกแบบที่จอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลานะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมีคนที่แบบว่ามาตรวจที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขามาดูว่าเฮ้ยตรงที่เราจอดเนี่ยมันจอดไม่ได้นะ หรือว่า มันต้องจ่ายเงินเสีย ticket อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะโดนค่าปรับนะแบบร้อยสองร้อยดอลอะไรอย่างเงี้ย คือทำงานทั้งวันก็ไปหมดกับค่าปรับ <laughs> คืออย่างนั้นเลยนะฮะ ก็ต้องมาแข่งกับเวลาแข่งกับตัวเองอีกทีนะครับผม เป็นงานที่มีอิสรภาพเยอะมากๆเลยนะครับผม เราจะเริ่มกี่โมงก็ได้ เราจะ จบงานกี่โมงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับผม ถ้าเราขยันเราก็ได้เงินเยอะอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเราทำเวลาเราแบบเออทำเวลาทำให้มันไววิ่งไปส่งวิ่งไปรับอะไรอย่างเงี้ย หรือมากันสองคนอะไรเงี้ย มันก็จะทำเวลาได้ดีกว่าปกตินะครับผม เป็นไงบ้างครับความรู้สึกเมื่อกี้ โอ้วิ่งกันละนาว <laughs> โอเค แล้วก็ start delivery
Head to your pickup at Fishbowl, Bondi.
นี่สองที่บอกมาละ เราก็ไปที่แรกก่อน ที่แรกของ ซีน่า อันไหนคือซีน่า อันนู้น อันฝั่งนู้น ใช่ไหมฝั่งนู้น ดูชื่อเช็คชื่อของบ้านหลังแรกไว้ก่อนนะฮะ แล้วเราก็เตรียมแบบใกล้ที่สุดสำหรับเราอย่างเงี้ย ถ้าเรามาคนเดียวนะ แบบใกล้ที่สุดหยิบง่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำเวลาได้ดีกว่านะครับผม ก็ไปไปดีกว่า <laughs> ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวลูกค้ารอนานนะครับผม
Excuse me, senor. It is not ole ole. No, see. It is only one ole. Like this.
นี่เรามาเติมน้ำมันกันนะครับผม อยู่ที่นี่ต้องทำทุกอย่างเองนะ เป็นเด็กปั๊มทุกอย่าง เติมน้ำมันเอง จ่ายเงินเอง ผมว่าอยู่ที่ไทยเนี่ย สบายที่สุดแล้ว <laughs> จริง อยู่ที่นี่โอ้โห น้ำมันก็ต้องเติมเอง เก็บก็ต้องเก็บเอง ปิดฝาก็ต้องปิดเอง น่าจะตกประมาณสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด ประมาณนั้นเต็มถัง โอเคถึงแล้วครับ กด
Hello.
Hello, I'm from Uber.
Yeah, please press the door and come to door nine.
Thank you.
Thank you.
โห ที่นี่ไฟสลัวมาก ก็มันก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือตึกที่ผมไปส่งมานะครับ อพาร์ตเมนต์จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะ เสร็จแล้ว เอ่อ วันนี้ค่อนข้างเกินคาดนะฮะ วันนี้นะฮะผมได้ไปทั้งหมดนะครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์หก นั่นเองนะครับผม หกชั่วโมง สิบแปด นาทีนะครับผม แล้วก็วิ่งไป ยี่สิบสี่ ทริปนะครับผม รวมทิปแล้วนะครับผม ถ้ายังไม่ได้รวมแบบทิปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณ สอง ร้อยหกสิบหก ดอลนะครับผมถ้าผมตีเป็นชั่วโมงออกมานะฮะจัดไปว่าสองร้อยเจ็ดสิบแล้วกันนะแล้วก็หารกับหกชั่วโมงครึ่งนะครับผมให้มันคิดง่ายนะก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบหารหกชั่วโมงครึ่ง ก็จะเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบ ต่อชั่วโมงนะครับผมประมาณสี่สิบเอ็ดดอลนะหรือว่าสี่สิบสองดอลอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหถ้าเอากันตามตรงนะเยอะกว่าที่ผมทำงานหลักของผมอีกนะจริงๆแล้ว Uber เนี่ย Uber นี่เป็นหนึ่งงานนะครับผมที่ได้เงินค่อนข้างเยอะนะในมุมมองผมแล้วก็เป็นงานที่เราสามารถกำหนดเวลาทำงานได้เราสามารถแบบจะกลับกี่โมงก็ได้เราจะเสร็จกี่โมงก็ได้มันเป็นข้อดีมากๆเลยของ Uber นะครับแล้วมันก็เป็นรายได้เสริมนะที่ค่อนข้างดีนะครับผมทำให้เรามีเงินเก็บมีเงินออมเนี่ยมากขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย Uber เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่ผมอยากจะมาแนะนำนะสำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าไม่เคยทำงานมาก่อนผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์ด้านการทำงานสวัสดิการหรือว่าสายอาชีพอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับผมก็มีอีกหนึ่งอาชีพนะที่ผมแนะนำนะครับผมถ้าใครไม่มีต้นทุนเนี่ยในการซื้อรถมาขับเนี่ยผมแนะนำให้เราไปซื้อจักรยานนะครับผมแล้วก็ ไปซื้อพวกแบบมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือต้นทุนทั้งหมดก็จะตกประมาณไม่ได้เยอะมากนะถ้าใช้จักรยานดีหน่อยแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมดอาจจะสักประมาณแปดร้อยดอลลาร์อะไรอย่างงี้นะครับผมเราทำ Uber เนี่ยเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์อะก็สามารถคืนทุนให้เราได้แล้วนะครับผมจักรยานไฟฟ้ามันไม่มีต้นทุนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีค่าน้ำมันแล้วก็ไม่มีค่าสวัสดิการอะไรต่างๆสำหรับการซ่อมบำรุงจักรยานอะไรอย่างเงี้ยถึงมันอาจจะมีเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยแต่ว่าเราก็ทำเองได้นะครับผมเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่รายได้สูงมากๆผมอยากจะแนะนำเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเสียงอีกหนึ่งกำลังใจนะครับผมให้ทุกๆคนเห็นแล้วก็ให้ทุกๆคนดูว่า เราอะไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาเสมอถ้าเราตั้งใจอยากจะมาเก็บเงินอยากจะมา หาอาชีพอาชีพหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเก็บเงินก้อนแล้วไปต่อยอดในชีวิตของเราได้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะครับที่ติดตามดูผมในวันนี้จนจบนะแล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณนะที่ติดตามดูคลิปนี้ไว้เจอกัน
But you will remember me, remember me for centuries.